ทดสอบแอมซ้ายมือ LED ซ้ายมือจะติดนะครับ ทดสอบแอมขวามือ LED ฝั่งขวาไม่ติดนะครับ
为什么我们相遇网络？为什么要拿虚拟对待我？
แอมซ้าย แอมขวา
我和你在一起，在一起。
นี่เป็นการรีวิวทดสอบระบบเพื่อเปรียบเทียบแอมที่เป็น original และแอมที่มีการ modify นะครับ โดยผ่านตัววงจร ป้องกันลำโพงแบบ Switch Hub นะฮะ สามารถเลือก แอมได้ 2 ตัวใน 1 ชุดลำโพงนะครับ จะได้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดก็คืออย่างรุ่น APTX2 เนี่ย สาเหตุที่ตัดเนี่ยก็คือเกิดจากความถี่สูง เห็นไหมความถี่สูงตรงนี้ก็คือแอมตัวนี้ หากผมสับสวิตช์มาทางด้านซ้ายมือปุ๊บ รีเลย์ด้านซ้ายมือทำงานก็คือแอมที่ใส่กล่อง Zobel อยู่นะฮะสัญญาณตรงนี้จะหายไปเลยนะครับ สัญญาณความถี่สูงนะฮะก็จะไฟ default ตรง LED สีแดงก็จะไม่ติดนะฮะถ้าหากว่า เรามีกล่อง Zobel อยู่นะครับ แต่พอผมสับไปทางด้านขวามือปุ๊บโอ้โห นี่ตัว original นะฮะ ก็จะมีตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ตัวสัญญาณรบกวนความถี่สูงสูงมากนะครับ แต่หูเราไม่ได้ยินไม่เป็นไร แต่ว่ามันเป็นปัญหาตรงที่ DC Fault มันไปเช็คนะฮะว่าเจอสัญญาณความถี่สูงมากนะครับ มันก็เลยฟ้องเป็น LED แล้วก็แจ้งเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ APTX2 เนี่ยเสียงค่อนข้างจะคุณภาพนะฮะแต่ว่าดังมากเลย เราบิด volume นิดเดียวเองถ้าเราตั้ง volume โทรศัพท์ไว้สุดเนี่ย มันจะดังลั่นเลย ทีนี้เราก็ต้องมีตัวกล่อง attenuation หรือ AT-1 เนี่ยฮะเป็นกล่องลดทอนสัญญาณบลูทูธเนี่ยให้มัน match กับ สัญญาณเสียงของตัวชิปแอมนะครับ ถ้าหากมัน matching กันแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับ volume ตัวนี้ให้สุดเลย โดยที่ลำโพงไม่แตกไม่อะไรเลย ก็คือสามารถ จูนให้ลำโพงเนี่ยกดสุดวอได้นะฮะ โดยที่ยังคงที่นะฮะ คุณภาพเสียงก็ยังดีอยู่นะฮะ หากใครอยากได้การแต่งเสียงโทน กลางแหลมดีขึ้นก็ต้องใส่กล่อง mid high เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะฮะ มันก็จะเห็นความแตกต่างของเสียงเลยนะฮะ ตัวนี้ผมลองปรับ volume ไว้ที่เท่ากันอยู่นะครับ ปรับ volume ที่เท่ากันอยู่ sub bass ของตัว original เนี่ยก็จะ ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นระดับ High End High End ถ้าใครฟังก็จะรู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าใครเน้นไปต่อให้มันมีความรุนแรงกระชับกระชับนิดนึง หรือว่าต้องการเบสหนักๆ หรือเพื่อไปต่อ sub แยกเนี่ย ก็อาจจะต้องเพิ่มตัวกล่อง booster low to high นะฮะ วน loop กลับไปนะฮะ รุ่นนี้ต่อง่ายนะครับ ต่อแค่ใช้สายเส้นเดียวเองนะฮะ ส่วนไฟเลี้ยงก็ใช้จุดเดียวกันนะฮะแต่ผมจะลองทดสอบสลับ ไปมาดูนะฮะว่าเสียงเป็นยังไง ก็ลองดูกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไง แต่ตรงนี้เป็นการทดสอบอยู่นะครับ test อยู่ยังไม่ได้confirm ว่าตัวไหนเสียงดีหรือเสียงไม่ดีนะครับตำแหน่ง volume มาไว้ที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวลองฟังอีกทีนึง
甜蜜，这份爱会埋在我心底。
ตัวขวานะครับสัญญาณรบกวนมานะครับ
我和你相爱宛若离，
ตัวซ้ายนะครับ
爱来爱去
นี่นะครับ
都变成回忆。你的心我最懂，你哭泣我陪你，这辈子注定与你在一起。大声喊出。
ตัวขวาครับ เป็นการทดสอบนะครับ เดี๋ยวมาทำรีวิวกันอีกทีนึงนะฮะ ตรงนี้ก็แค่ชี้แจงเรื่องระบบนิดนึงนะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาผม test ก็จะมีตัวการทดสอบระบบด้วยการสับสวิตช์ไปมาเพื่อดูความแตกต่างนะครับ มีการวัดกราฟสเปคก่อน แล้วดูความแตกต่างของเสียงนะฮะ เสร็จแล้วก็มอนิเตอร์ด้วย แอมป์หูฟังคลาส A เลยนะฮะ ต้องดูว่าเสียงมันเหมือนต้นฉบับหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มา compare เปรียบเทียบดูให้ได้ standard ที่มันโอเคในระดับหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยมีการ modify ตกแต่งตาม ความต้องการของตลาดนะฮะว่าชอบแนวเสียงประมาณไหนครับผม ขอบคุณมากครับ